เรียบร้อย ปลาตัว ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ ถือขามัน สองแต้มสองแต้ม มีแต่ไม่ง่ายหมดเลยได้ ปลาตัว
ค่อยปิ้งลองกินเบิ่งแล้วปลาส้มมันแซ่บแล้ววันนี้ก็แซ่บ
ก็แซ่บไปอยู่
มื้ออื่นน่ะหนาวมื้ออื่น
คือยากจะมือเลย
อยากอยู่ <laughs> เมื่อว่าไม่เลยมันมีหมานเลย
โอ้มาเดี๋ยวนี้หอมช่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ของโปรดของโปรดส้มปลา ปลาส้มเห็นส้มปลา ปลาส้มปิ้งเป็นโตเลยนะ ทักทายสบายดีสวัสดีพี่ทุกคนสบายดีตอนเช้านะพี่น้อย วันนี้ถือว่ามื้อที่3แล้ว เช้ามื้อที่3แล้วได้เฮาอยู่ป่าได้ ตื่นมากันในพันแต่ละคนก็ไปหมดแล้วล่ะยังเหลือแต่คอยผู้เดียวนี่ เดี๋ยวสิออกก่อนพี่น้อย ไปหาอยู่หากินก่อน แต่ว่าเมื่อตอนนี้ตื่นแต่เช้าเนี่ยวันนี้นะ แต่ผ่านมานาเพิ่นไปซื้อ กับดักหมูแต่เช้า กับดักหมูซื้อย่างช่องหลางนะ เพิ่นซื้อไปเมื่อวานนี้แล้วหลังนึงเพิ่นดอก แต่ตอนนี้เพิ่นไปอีกแล้วไปก่อนพี่น้อย แต่สิ่งก็ตื่นมาก็ไปเพิ่นก็อยู่ไปที่แล้วนี่เห็นแต่บ่นอน เพิ่นนอนอยู่นี่แต่บ่สิ่งตื่น ไปโอ้นกของเจ้าเสี่ยวอยู่รอตื่นมา เรียบร้อย จัดไปแต้มหนึ่งไปเลย เอามาตอนเช้านี่ กระลอกกระลอกกระลอกโอ้ ตัวใหญ่เลย นี่ จัดเลยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่เลยปอตัว มดทึกมดแม่ ก็เหาะไปด้วย จัดไปแต้มหนึ่ง ปอตัวมันลงมาตะกูบกนะ นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ ตามผลเรืออยู่ ปอของเหาะนี่ดับเลยของเหาะนี่ เรียบร้อย จัดไปแต้มหนึ่ง ไป นกของเชลอยู่ห้องวันนี้นะ โอ้หมูกินขนาดกระบอกกกนี่ แทบจะไม่มีมาให้เหลือเลยโอ้ พอตัว มันจักมันกินช่วงใดอันนี้นะ เต็มหมด โอ้ มันอยู่โชลินะกกนี่นะ เวลาหมูเข้ามานำ มันอยู่ดงโชลินะ กกมันนะโอ้ว้าตัว แทบจะไม่มีมาเหลือเลยนะหมูกิน จัดไปอีกแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ แต้มหนึ่ง ปอโอ้โหนั่นอีก เรียบร้อยเลยโอ้โห หมดทึกเลย โอ้ ลึก ง่ายแห้ง หมดทึกไปหน่อย มันหลายเชิงเดียวนะหลายโตก็เหาะนะ6-7 โตก็เหาะอยู่นี่นะโปกปากโปกปากปัง แต่เสียดายกันนี่นะ พอ น้อยละพอหมูไปหน่อย หมูนอนค่อยนะเพิกกระเหาะนี่ล่ะ มันกระทืบไปไม้หักทับนะ หมูแล้วไปนอนอยู่หั่นค่อยแล้ว บิวว่าหมูนอนอยู่หั่นเพิกกระเหาะ มันเลยไกลมากไกลมากแล้ว ค่อยยิงไก่ ยิงไก่แล้วตึ๊ดไปเลยหมูนะ ว้าวนอนใหม่ๆอยู่นะ หมูป้อนสองเสาะหมูนะ รู้สึกว่ามื้อนี้นะเนื้ออ้อได้มื้อนี้ได้ ก็เหาะกับพ่อหลายไก่กับพ่อ ไปจัดพื้นอยู่ก่อนนี่ ตัวใหญ่เลย เริ่มต้มเลยนะ จัดไปจัดไป 3 ตัว ตกแล้วทุกคน ตกแล้ว ตกแล้ว ทุกคน แล่นแล้ว ตกแล้ว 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 แล่น ไปเชละ ตกแล้ว ตกอะไร อะไร แล่นไปใช่ปะ ตกโป๊ะเลยแกนี่ เลย ไปเลย เร็ว ใช่ปะ มัน คนแล่นมาไปเห็นเลย ไวเลย ไปเร็วไวก็รอ ตก พอ ตกหาไปเห็นเลย ไปใช่ปะ ตกปุ๊ลงมาไง แล่นมาปัญหาบีเห็น บ่ได้ยินเสียงชวดบ่ได้ยินเสียงหยังเลยนะ ปิ่นลงคักมาที่คักมากินเนี่ย พอก็ไปอยู่ไกลนะอยู่ไกลๆนึง คือไปเห็นวะ คืนก็ไหมป่าวะ นะมันอยู่คือนะ คอยอยู่พระนะ ปังแล้วก็ปิวแวกลงมานี่ก็กระเล่นมาเก็บ เพิ่นบ่เห็น ไวเกิน เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ตกมาอีกแล้ว คือเก่าคือเดิม ตกลงมาตัวนี้แห้งคักตัวนี้ พอ แล้วเด้อ ตกปูลงมาตัวนี้นะตีลังกาลงมาก็คัก แล่นหนีคือเก่า แต่ว่าตัวนี้เจ็บหนักตัวนี้นะ แล่นหนีไวตัวนี้ ตัวนี้เจ็บหนักตัวนี้ แล่นบ่ไหว มันหาชนเลยแต่ค่อยมาบ่ทันนะ โอ้ หลายตัวเหาะอยู่นี่นะ เป็นคลิป เพียงเฮ้ย ปกเปีกปกเปีกนะ โอ้ตัว มันบ่ไหวค่อยเบิ่งนะค่อยแนมทันอยู่แต่ว่าแวดๆมาเชิงนี้ละ ไม่รู้ว่าถือเปลือมันนะ สองตัวแล้วตกแบบนี้นะ เด้เด้เด้ เห็นแล้วแล้ว มันหกปวดนะ เอาไป ไปละ ไปทางนู้นละ มันขึ้นไม้ไม่ได้นะนี่เลือดทั้งหมดนี่ โอ้ย มันหกเพื่อทั้งหมดไปทัดมัน ไปละ โอ้โห เรียบร้อย ปลาตัว ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ ถือขามัน ปลาตัว หกอะไร เกือบบ่ได้ ไหลไปจะ1,600ล้มตะพื้ตะพื้ใช่ ไม่ ก็เหาะตัวนึงกับปลาตัว ช้ำพีรถ ตกลงมาตัวที่สองนี่นะ ตัวที่บิดนั่นนะ ไปตัวที่บิดนะบ่ทัน แต่ตัวนี้นะคอยว่าแล้วมันไปช้าตัวนี้นะ ไหลไปแล้วมาเชียว เห็นอยู่ นี่ก็เกือบบีได้มัน ไปหาอุปกรณ์ก่อนสักปะอยู่เชียวเลย อยู่พูนไปจัก ไป พอมากูกลับได้เลย กลับก็ท่านกูอยู่ เมื่อยละ ไปวันนี้อ้อวันนี้นะอ้อแล้ววันนี้ อ่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ รอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆได้ ผู้เช้านี้ได้ไปตัวนึงก็เหาะนะ ตอนไปตั้งบิดนะ นี่ สองแต้มสองแต้ม มีแต่ไม่ใหญ่หมดเลยได้ พาเนาะ เขาไปหากู้กับใช่เนาะมานี่มีสิเคาะปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กอยู่ ขันมัน ได้หมดทุกตัวนะ ตกตัวนึงตัวหามีเห็นนะเอามีทันนะแบบตัวกินนี่นะ แล้วก็บีแตะอีก2 บาท เป็น3ถ้าว่าได้หมดนะน่าจะได้5 4 3 4 5พอละ แต่ว่า ตุยไปนะนี่แต่ว่าใส่ไปนะ5 นัด แต่ว่าได้แต่2พิษ3ไป ไปเมื่อวันนี้พี่น้อย กลับก็จะสาฮือละยังเลย3หลังนี่นะนี่ จะสาไปเช้านี่คือแมน เพิ่นฮือคนเอาแวะเขานี่ก็เหาะหัน ออกมาจะสากูมาละ เลาะเมื่อก่อน ต่อมานแท้ กลับเขานี่โอ้ต่อ
เพื่อได้ไปเลย
เด้
ไปทางนั้นบ่ อันนี้สำคัญนี่
เด้เนี่ย
อันเพื่อนะ
ก็
อันมัน
โอ้มานกลับเว้ยในผ่านมาหน้าไปท่านมาอยู่
มาไปแล้ว
ไปละ
ว่าดูคนงึดอะไรเยอะเยอะเยอะอันนั้นน่ะ
เยอะมันโลป่ากินเลย
ปลาคอก็ต้มจำแขนนี่ล่ะถึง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 ปุด
มาพี่น้องมามาดิ
โอ้ยว่ากระเทือนแน่นอนนะ
มาคู่อัน เนื้อเฮาที่ซื้อกลับนะส่วนนั้นก็สามตัวเขาได้เมื่อเช้านี่นะปั่นเดียวพุ่นละตัวมากินอยู่บ้านนะ
จัก จี้ แบบหมูห่านนี่เถอะ
เออ
กูเล่นแล้วมาแล้วชูมา
นี่
ชูอยู่ค่ายนะคิดเป็นหมูห่านเนี่ยนะ
เหาะสามโต
กูเบิ่งชูว่าต้มฮ้อนโลกคักโอ้ กูท้าเบิ่งชูเฮ็ดไปเลย
มื้อนี้เพิ่นพาเพิ่นไปต้มน้ำฮ้อนโลกเพิ่นว่าจี้เอาเลย ขี้หลายก็ยามัน มันฮอดมือได้ได้ขนาด
อย่าเบอร์แล้วดิ อย่ามือแห้งเลย ตัวนั้นเลยเพื่อจะชิมกระจอนเนาเลย จี้ก็คูดเอาให้จี้นกไป จี้คูด เฮ้ยคนปิ้งลองกินเบิ่งแล้วปลาส้มมันแซ่บแล้ววันนี้ก็แซ่บ
ก็แซ่บไปอยู่
มื้ออื่นนะเนามื้ออื่น
คือยากจะมือเลยที
อย่า <laughs> เมื่อว่าไม่เลยมันมีหมานเลย
คือแต่เก้าเถอะอยู่มืออยู่ คือเช้าคือมันจะมีมือไปเลย
มื้อนี้เนื้อลายนะมื้อนี้นะ มื้อจะมือเนื้อออกเลย ยกค่อยไปเช้านี่กับกระเหาะนะ ก็เจ
อ๋อลายที่เช้านี้นะมันอ้อมันบ้า
อนะเช้านะพ่อตัว
ใกล้เช้านี่ใกล้ควายจิกจิกมายืนเหยียบ
กระแตกระเหาะ
เสียงปืน
เต็นนี่ละมันยืน
เสียงปืนโป้งโป้งอ่ะ
เอาอย่างมึงมีชื่อ คือเยอะเบอร์คือเจอได้
ว่าจะไปแล้วมึงละ นึ่งเข้าทุกแบบ
เอ็ดเลย
ยามนะ
ไม่ยิงเลย
มันไป
ยิงไปเลยหมูเก้าไม้เก้าไม้เป็นแผ่นเราจับดงโอ้โห
ว้าแล้วมียิงนกค้านะ
อืม
อดได้อดดีป่านนั้นลีโน่
อันนี้หมู
ถ้ากินอันใหญ่ป้าอันน้อย <laughs> มีน้อยนกขวาใด
ไม่น้อยไปเลยจิกจักจิกจัก ช่องโตเห็นกระโตพักนะยืนอยู่
กี่แล้วล่ะจะโตสรุปก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดี10ตัว หนูทั้งกระแตทั้งหนูทั้งกระจอนถือกลับนะ ร่วมทั้งกระเหาะคอยพอดี13ตัวอันนี้เฮาถือเมื่อวานนี้ปิงสำลาบนี่เด้ ถือว่ามานอยู่ได้มานของแห้งอยู่บ่ได้เนื้อใหญ่ก็ได้เนื้อน้อยนะ แต่ผ่านมาหน้าเพิ่นโอ้เพิ่นนะเพิ่นเอาแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นเอาบักชีตีนใหญ่เลย
ไม่ได้อ่านเลยไม่ได้โตเลย
เพิ่นไปเชื่อแหวถ้าเราลุ้นแหวรอบหน้าพี่น้องเอ้ย แหวเพิ่นสามลางกับดักหมูป่าได้
หลายเบ้อ คน ไปการหนุ่มกับพ่อก่อนละไปที่นอนเผาหวาพายิ่งเรา
เป็นว้าวเลยเป็นว้าวนะ
แล้วถึงนอนเผาหวาไปเนี่ยพายิ่งเรา
<laughs>
ถ้ามียิ่งเราไปมีโตโลด
ไปช้างย่างมานอนไป
โอ้
นี่ก็เกมเชื่อไปเกมดู
นอน
มา
ทุน
โอ้
แต่สิ่งเป็นผู้โค้มานี่เดี๋ยวเขาเฮ็ดไม่ปิ้งเฮ้อ ไม่ปิ้งกันน่าจะหลาย10 ปลายปิ้งพอแต่สิ่ง หรือว่าเอาตัวละ2ปิ้งแล้วบ่
แล้วเย็นเพชร
ต่อที่ได้ก่อนหนอ
ปิ้งนึงตัว2ตัวบ่ ตัวอนุเขานะ10เนาะ
10 3 4 5 6 7
นี่โอ้ เฮ็ดในปีงเฮิดแต่สิ่งก่อนแต่สิ่งเป็นผู้โค เฮ็ด10 ปิ้ง11 ปิ้งพี่น้องเอ้ย พี่เฮ็ดปิ้งละโตเลยนะ
ปิ้ง
เชื่อทุกคนแถวนะเชื่อถือนะเชื่อกลับนะ พระทางพระนะกับถืออยู่ได้กันเขาไปเชื่อได้
เลย
โอ้โห
ทาง ห้องหลังก็โยเลยนะ
ร้านมาจอยนะคัน เขาไปเชื่อรู้เชื่อ ก็เชื่อแต่เก้าจะถือ กลับไปผู้กระทือแต่ชิงเอ้ย กลับนะ
เจอ
ตรงเตอร์อันทางเขานี่เด้ทางตัวตุยตัวนี้นะตัวนั้นแต่แรกมีคนเชื่ออีกเถอะ
ดู น้องกองไม่รับป้ามาไหลนะ
มันมีทางรถสแลวเขาไปนั่น
นี่แล้วทางรถเสียเขากูห้ามน้ำละหวาน
หอนทั้งหมดเขาไปไหนนะ
เขาประธานนี่บกล้อ ตอนนั้น ด่านไปด่านน้อยแล้วมีป้าไม่ไหลไหน แล้วกูมาขันมาธนากูเชื่อหัน
หลายอยู่หันหอนเขาไปไหนพวกนี้ก็เต็กป้ากบก
เชื่อนี่ไม่รู้เชื่อนี่
ป้ากบกก็หลาย
มาธนาคำพงถึงจะกลับกับ คลิปบางฟาดรถเลย เม็ดเลยเม็ด นั่นกู ตะโคมกู
ปิ้ง ช่วยเดียวก่อนพี่น้อยพาเดียว เยอะกินข้าวละ
เฮ้ย
คันแต่ชิงโคนะโคมันยังครบ
เงิน
แต่ค่อยโคนะโคมันบ่มี
นี่
<laughs> หายไปหมด
หลาย เงินเธอ50,000บอก
ชูเชอ กูแล้วแมว
อืม
แมวกินโหชูเชอกิน
กินแต่กระโตมันเนาะ
เชอกินโตเชอไม่กินโหได้ แมวจงเฮจงโหจงเฮแมวโหจงเฮลุงตา
แล้วกัน ลืมบัตรมัน ลืม
<laughs> นั่นได้
แล้วกันมีบัตร แข็งตายมาเลย
นี่
น้อยทำให้
มันจะได้เขาอันนี้เขาก็เรียกเขา
จัดงาน วิ่งเขาหมดเลย
โธ่มาเดี๋ยวนี้หอมช่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ของโปรดของโปรดส้มปลา
ทุกมาก็
ปลาส้มมีส้มปลา
มา เอาปากกระป๋องมาเบิกมาเดี๋ยวนี้พันนั้น
ปลาส้มปิ้งไปโตเลยนะ
ปวดประสอน
พอพันมีนะ
ปิ้งหนูก็แล้วมีแต่ปิ้งปลาชุกแล้วกัน ปิ้งหนูต่อเลยเฮาก็กินข้าววันนี้กินข้าวแล้วก็พอดีละ ปิ้งนะปิ้งหนูกับปิ้งพอสำลาหัน
ตำแก้ว
กัดมาคิดแล้วนะเฮ้ยตำบ่
จับแล้ว
ไปพันหน้าเลยตำแก้วมันแซ่บเลย ร้านเอา ข้าวอยู่
มาพี่น้องบ้านนี้มาโทษมาคิดดีพอเด้
มันได้
นี่
จำแจ้วแล้ว
มันปึงพิษบ่ให้ มันก็จอดอยู่ฮะ
โบปีเลย เรียกมันตรงไหนอ่ะ
กระจอดบ่จ้า
มือ
บอกว่าจะไม่เอาโลด
มากินข้าวไป กินข้าวเช้าไปหน่อย